สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้กลับมาพบกับคุณครูสุพรรษาศรีรพงศ์อีกแล้วนะคะในรายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะจากคาบที่แล้วนะคะเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์กันไปแล้วนะคะก็คือยุคก่อนประวัติศาสตร์แล้วก็ยุคประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะสำหรับในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะให้นักเรียนดูภาพดังต่อไปนี้ที่คุณครูนำมาให้ดูนะคะภาพแรกค่ะนักเรียนภาพนี้นะคะเราพบเห็นกันบ่อยครั้งใช่ไหมคะภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะภาพนี้คือภาพศิลาจารึกนั่นเอง ภาพต่อมานะคะนักเรียนอ่าเรามาดูภาพนี้นะคะโบราณสถานแห่งนี้ชื่อว่าอะไรเอ่ย ค่ะโบราณสถานแห่งนี้นะคะก็คือปราสาทหินพิมายหรือว่าปราสาทพิมายนะคะอยู่ในจังหวัดนครราชสีมาของเราค่ะ ภาพต่อมานะคะเป็นภาพโบราณวัตถุนะคะ ภาพนี้นะคะมีใครตอบได้ไหมคะว่าคือภาพอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะภาพนี้ก็คือภาพพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะคะ และภาพสุดท้ายนะคะก็คือ ภาพนี้คือภาพทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ค่ะ ภาพที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูในวันนี้นะคะก็คือเป็นแหล่งข้อมูลนะคะนักเรียนคิดว่าแหล่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมีประโยชน์อย่างไรคะ ค่ะแหล่งข้อมูลเหล่านี้นะคะก็คือร่องรอยของมนุษย์ในอดีตนะคะที่เราเนี่ยจะใช้ในการศึกษาประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูจะพานักเรียนนะคะไปชมปราสาทหินพิมายนะคะเราไปดูกันว่าภายในปราสาทหินพิมายเนี่ยเราจะพบโบราณสถานแล้วก็โบราณวัตถุที่สำคัญอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
ดินแดนแห่งร่องรอยอารยธรรมอีสานใต้ ความยิ่งใหญ่ตระการตาที่สะท้อนถึงอาณาจักรขอมถ่ายทอดออกมาเป็นปราสาทที่งดงาม กาลเวลาล่วงเลยความงดงามยังคงอยู่ อุทยานประวัติศาสตร์พิมาย อุทยานประวัติศาสตร์พิมายถือเป็นศาสนสถานที่สร้างขึ้นในพุทธศาสนาลัทธิมหายานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศ ซึ่งสร้างขึ้นในยุคสมัยที่พระพุทธศาสนาเริ่มเข้ามามีบทบาทในอาณาจักรขอมเป็นอีกหนึ่งในจำนวนปราสาทหินแบบขอม ซึ่งมีอายุในยุคต้นบนแผ่นดินอีสาน เมื่อดูจากภาพถ่ายทางอากาศจะเห็นได้ชัดว่าเป็นเมืองโบราณขนาดใหญ่ มีผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีคูและกำแพงเมืองล้อมรอบ มีศาสนสถานอยู่กลางเมือง ประกอบด้วยส่วนต่างๆ และภายในตัวอุทยานประวัติศาสตร์พิมายนั่นเอง ก็มีโบราณสถานที่สวยสดงดงามและสำคัญยิ่ง หลายส่วนด้วยกัน นั่นคือ พระพาเปื้องเครื่อง พระพาเปรื่องเครื่อง อยู่บริเวณด้านซ้ายมือของทางเดินเข้าสู่ปราสาท เป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า จากตำแหน่งที่ตั้งสันนิษฐานว่าคงใช้เป็นศาสนสถานที่พักเตรียมพระองค์สำหรับกษัตริย์ หรือเจ้านายชั้นสูงที่เสด็จเข้ามาประกอบพิธีกรรมทางศาสนา สะพานนคราชบริเวณด้านหน้าทางเข้าโคปุระด้านทิศใต้ สร้างด้วยหินทราย ราวสะพานทำเป็นตัวนาคที่ปลายราวสะพานทำเป็นรูปนคราชชูคอแผ่บางพาน อันเป็นลักษณะนิยมในศิลปะเขมรแบบนครวัด สะพานนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นในการเดินทางเข้าสู่ศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์ตามคติความเชื่อเรื่องจักรวาล เชื่อว่าเป็นเส้นทางการเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับสวงสวรรค์ ซุ้มประตูและกำแพงแก้วตั้งอยู่กึ่งกลางของแนวกำแพงแก้ว ตรงกันทั้งหมดสี่ด้าน คือทิศเหนือและทิศใต้ อยู่กึ่งกลางของกำแพงทิศตะวันออก และทิศตะวันตกก่อนไปทางทิศเหนือเล็กน้อย เชื่อกันว่าเป็นดินแดนเข้าสู่โลกสวรรค์ อันเป็นที่อยู่ของเทพเจ้า ชลาทางเดิน เมื่อผ่านซุ้มประตูทิศใต้เข้ามา จะเป็นลานชั้นนอกของปราสาท จะปรากฏแนวทางเดินทอดไปยังประตูกลางของซุ้มระเบียงคด แนวทางเดินนี้ก่อด้วยหินทราย แบ่งเป็นสามช่องทางเดิน จากการบูรณะพบเศษกระเบื้องมุงหลังคา และบาลีดินเผาจำนวนมาก ทางเดินมีลักษณะเป็นระเบียงโปร่ง หลังคามุงกระเบื้อง รองรับด้วยเสาไม้ บรรณาลัยตั้งอยู่บริเวณลานชั้นนอก ระหว่างซุ้มประตูกำแพงแก้ว และซุ้มประตูระเบียงคด ด้านทิศตะวันตก มีลักษณะเป็นอาคารขนาดเดียวกันสองหลัง สร้างเรียงต่อกันในแนวเหนือถึงใต้ อาคารทั้งสองนี้จัดเป็นอาคารขนาดใหญ่ เชื่อกันว่าเป็นบรรณาลัย ซึ่งหมายถึงสถานที่เก็บรักษาคัมภีร์ต่างๆทางศาสนา สระน้ำตั้งอยู่ที่มุมสี่ทิศของลานกำแพงปราสาทชั้นนอกภายในสระพบว่ามีการนำวัสดุจากชิ้นส่วนสถาปัตยกรรมนำมาวางเรียงกันอย่างไม่เป็นระเบียบ เดิมบริเวณนี้เคยเป็นที่ตั้งของวัดต่างๆ ซุ้มประตูและระเบียงคดเป็นอาคารก่อด้วยหินทราย ล้อมรอบปราสาทประธาน ระเบียงคดมีลักษณะคล้ายกำแพงแก้ว ที่ซุ้มประตูระเบียงคดด้านทิศใต้ปรากฏหลักฐานสำคัญคือ จารึกบริเวณกรอบประตูห้องกลางด้านทิศตะวันออก ด้วยอักษรขอมโบราณ กล่าวถึงการสร้างรูปเคารพ สร้างเมือง ขุดสระน้ำ ถวายพระ ข้าวสาร ปรางพรหมทัตได้ค้นพบประติมากรรมศิลา ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นรูปพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ประทับนั่งขัดสมาธิลาบ พระหัตถ์ประนมมืออยู่เหนือพระอุระ ปัจจุบันได้หักหายไปแล้ว ชาวบ้านเรียกพระรูปนี้ว่าท้าวพรหมทัตและยังได้ค้นพบรูปสตรีรูปหนึ่ง นั่งคุพชานุ ปราศจากเศียรและกรทั้งสองข้าง ที่ชาวบ้านเรียกกันว่านางอรพิน ผู้เป็นมเหสีของท้าวพรหมทัตและรูปสตรีนี้คงหมายถึงพระนางชัยราชเทวี พระมเหสีของพระเจ้าวรมันชัยที่เจ็ด ปรางหินแดงและหอพราหมณ์เป็นโบราณสถานที่มีฐานร่วมกัน ปรางหินแดงมีมุกยื่นออกไปทางเข้าทั้งสี่ทิศ มุกด้านทิศเหนือก่อเป็นชลา เชื่อมกับหอพราหมณ์ เหนือกรอบประตูทางเข้าด้านนี้ มีทับหลังศิลาทราย จำหลักภาพเล่าเรื่องในมหาภารตะตอนกันนะล่าหมูป่า ปรางประธานนับว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ก่อสร้างด้วยศิลาทรายสีขาวล้วน มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ย่อมุมเป็นที่ตั้งของเรือนธาตุ และแผนผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า อันเป็นส่วนของมณฑปที่เชื่อมต่อกับเรือนธาตุด้านทิศใต้ ทำให้ปราสาทหินพิมายนี้มีมณฑปแปลกไปกว่าสถาปัตยกรรมแบบเขมรในที่อื่น ที่มักจะมีมณฑปตั้งอยู่ทางทิศตะวันออก ทั้งนี้เพื่อให้รับกับแผนผังรวมที่หันไปทางทิศใต้ รับกับถนนโบราณที่ตัดตรงจากเมืองพระนครของอาณาจักรเขมร การเวลาผ่านไป ปราสาทหินพิมายมีความสำคัญเป็นศาสนสถาน มีความสวยงาม และมีความยิ่งใหญ่ตระการตาที่สะท้อนถึงความรุ่งเรืองของอารยธรรมของโบราณในแถบอีสานใต้
ค่ะนักเรียนเราก็ได้ไปชมนะคะปราสาทหินพิมายมาแล้วทำไมคุณครูถึงให้นักเรียนไปชมปราสาทหินพิมายนะคะ อย่างที่หนึ่งก็คือเพราะว่าเป็นแหล่งโบราณสถานที่สำคัญของจังหวัดนครราชสีมานะคะ ส่วนอย่างที่สองนะคะก็เพื่อให้เราเนี่ยได้ทราบนะคะว่าเราจะทราบได้อย่างไรว่าภายในปราสาทหินพิมายเนี่ยมีหลักฐานชั้นต้นหรือว่าหลักฐานชั้นรองอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็มาชมกันก่อนนะคะแล้วก็มาทราบความหมายนะคะของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ค่ะหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะก็หมายถึงข้อเท็จจริงหรือร่องรอยของมนุษย์ในอดีตนะคะที่หลงเหลือมาจนถึงปัจจุบันค่ะ การแบ่งหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะสามารถแบ่งได้หลายรูปแบบด้วยกันค่ะนักเรียนถ้าเกิดว่าเรานะคะจะแบ่งตัวอย่างเช่นนะคะแบ่งตามลักษณะของหลักฐานนะคะก็จะแบ่งได้เป็นสองลักษณะด้วยกันค่ะก็คือหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะกับหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรอ่าชื่อก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมคะเป็นลายลักษณ์อักษรก็คือเป็นหลักฐานที่เขียนด้วยตัวหนังสือนะคะไม่ว่าจะเป็น พงศาวดารนะคะจดหมายเหตุต่างๆหรือว่าถ้าเป็นหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะก็จำพวกโบราณสถานโบราณวัตถุต่างๆนั่นเองค่ะ ค่ะ ถ้าแบ่งตามความสำคัญนะคะ ก็จะแบ่งเป็นหลักฐานชั้นต้น และหลักฐานชั้นรองค่ะ สำหรับหลักฐานชั้นต้นนะคะ คือหลักฐานที่เขียนหรือสร้างในสมัยที่เกิดเหตุการณ์นั้นค่ะ หรือว่าผู้เขียนหรือผู้สร้างร่วมอยู่ในเหตุการณ์นั้นนะคะ เช่น โบราณสถาน โบราณวัตถุ หรือว่าจะเป็นจดหมายเหตุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจดหมายเหตุของชาวต่างชาตินะคะ ตัวอย่างเช่น จดหมายเหตุฟานฟลีตนะคะ จดหมายเหตุลาลูแบร์ หรือว่าจะเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ของมนุษย์ในสมัยต่างๆค่ะ ค่ะ ส่วนหลักฐานชั้นรองนะคะ ก็คือหลักฐานนะคะที่สร้างขึ้นภายหลังจากการเกิดเหตุการณ์นั้นนะคะ หรือว่าผู้ที่สร้างเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเกิดเหตุการณ์นั้นนะคะ เช่น การสร้างอนุสาวรีย์นะคะของบุคคลสำคัญต่างๆ ซึ่งเขาเหล่านั้นนะคะ อาจจะเสียชีวิตไปก่อนหน้านั้นแล้ว แล้วก็มีการสร้างอนุสาวรีย์ขึ้นมาในภายหลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีของจังหวัดนครราชสีมาเรานะคะ แล้วก็อนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร หรือว่าจะเป็นอนุสาวรีย์ชาวบ้านบางระจันนะคะ แล้วก็อนุสาวรีย์พระเจ้ากรุงธนบุรี หรือว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลักฐานชั้นรองนั่นเองค่ะ ค่ะ นักเรียนก็ได้ทราบไปแล้วนะคะว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์คืออะไร และแบ่งเป็นประเภทนะคะ มีอะไรบ้าง ก็คือเป็นหลักฐานชั้นต้นแล้วก็หลักฐานชั้นรองใช่ไหมคะ งานที่คุณครูจะมอบหมายให้นักเรียนทำในวันนี้นะคะ ก็คือการสรุปแผนผังความคิดนะคะ ออกมาว่าความหมายนะคะของหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยหมายถึงอะไร แบ่งออกได้เป็นกี่ประเภทนะคะ แล้วก็มีตัวอย่างอะไรบ้าง ให้นักเรียนนะคะ เขียนลงไปในสมุดแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามค่ะ ค่ะนักเรียนการศึกษาหลักฐานทางประวัติศาสตร์แต่ละประเภทนะคะทำให้รู้จักใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์ในการศึกษาเรื่องราวในอดีตได้ดียิ่งขึ้นและใช้ตรวจสอบความถูกต้องต่อไปได้นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะเกี่ยวกับหลักฐานชั้นต้นแล้วก็หลักฐานชั้นรองนักเรียนพอจะบอกคุณครูได้ไหมคะว่าระหว่างหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรองเนี่ยหลักฐานชั้นไหนที่มีความน่าเชื่อถือมากกว่ากันคะ อ่าถูกต้องนะคะก็คือหลักฐานชั้นต้นนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ต้องขอลานักเรียนไปก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคาบต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ